ไม่ได้ ไม่เห็นทารกคือเขาแต่ สมัยตะกี้เราเห็นแล้ว เรื่องประจักษ์โอ้คักขนาดวันนี้เว้ย เมื่อแล้วครับ สามเดือน สิจัดระดับเอเชียนเกม ระดับกีฬานักเรียน อายุไม่เกินหนึ่งแปดปี เข้าใจไหมเอเชียนเกมอายุไม่เกินหนึ่งแปดปี คัดมาเลยหนึ่งถึงสาม จัดลำดับมาเลยหนึ่งถึงสาม มีทุกประเภทที่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร เสนอโดยอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดซึ่งปัจจุบันนี้ก็ บางคนก็บอกว่าขี้คุยขี้โม้ แต่เวลาอาจารย์ถามแม่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่งบักสักอีกแล้วมึงก่อม็อบอะไรอีกใช่ไหมล่ะเออ เออสามเดือนนะมันจัดอยู่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนี่กี่เออ อ่าผู้ว่าราชการว่ากูไล่หนีแม่งเลยว่าแล้วว่ามึงมวยสมกูว่าเออกูไล่หนีมาเลย